วันนี้กับช่องใจดี Ka นะคะขออภัยด้วยค่ะ วันนี้เราจะมา เล่นเกม อะไรดีนะ เอ๊ ถ้าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็พิมพ์มาได้นะคะ เกมอะไรดีอ่ะ เอาเกมอะไรดีนะ เกมอะไรนี่ทุกคนนึกไม่ออกจริงๆนะเนี่ย นี่ดีกว่าเอาเกมเอาชีวิตรอดดีกว่า เอาชีวิตรอดจากคุณผี นี่นะเราเล่นนะเราแบบบางทีชนะบางทีตายเว้ย ก็คือเราผ่านอันทุกอันแล้ว มันจะเป็นจิ๊กซอว์ให้เก็บใช่ไหมให้เก็บ มีอันนึง7ชิ้นอันนึง12ชิ้น ก็จะประมาณนั้น ทำไมอ่ะเอ้ยเล่นเกมในคอมได้ด้วย ไม่เอา แกมันเล่นเกมในคอมได้ด้วยแต่ว่า ไม่แน่คอมไม่แน่ใจว่าคอมหรือโน้ตบุ๊กนะแต่เราก็ไม่แน่ใจของเราเหมือนกันว่าเป็น โน้ตบุ๊กหรือคอมแต่น่าจะเป็น โน้ตบุ๊กนะขอปรับเสียงก่อนนะทุกคน นี่ เริ่มนับเมื่อนับกันถอยหลังอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวจะ เล่นให้ดู เอ๊ะทำไมเหลือศูนย์ล่ะ แต่จำได้ว่ามีเงินเยอะมาก น่าจะใช้หมด ก็ไม่รู้นะ นี่ทุกคนดู เป็นไงเราเป็นคนกากไปเลยนี่เรากากมาก นี่อ่ะกากเน็ตมันกาก อุ้ยเพื่อนเราห้ามให้ใครเห็น เดี๋ยวมีคนตามไปตี มันเดินช้ามากเลยทุกคนเราจะได้ มันส่งมาภาพตรงนี้เนี่ยเพื่อนเนี่ย มันเดินช้ามากเลยทุกคนดู แกดูเพื่อนเราเสร็จนี่ทุกคนดูเพื่อนเรา อุ้ยมันส่งมาเยอะมาก คนดู เรียบร้อยนี่ทุกคน ไม่รู้คนจะเห็นหรือเปล่าแต่ว่าไม่เห็นก็ดีอยู่แล้วนะ อุ๊ย รูปหลุดทั้งนั้น มันไม่เห็นก็ดีอยู่แล้วเนาะทุกคนเนาะ แต่ถ้าเห็นก็ไม่รู้เพราะเพื่อนเรามันแชทมา ถ้าเห็นก็ไม่เป็นไรหรอก อันนี้ก็จะชิวๆนะทุกคน ชิวยังไงเอ่ยผีเริ่มมาตีก็เริ่มได้แล้ว64แกตายแน่เลย แกตายแน่ๆ แก ฉันเกลียดอีผีตัวนี้ที่สุด เอาใหม่เอาใหม่ ได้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 ทุกคนได้ได้ละ เอาใหม่ได้เสมอ พร้อมเสมอ ดูเฉยๆนะกี่วินาทีแล้วไอ้เหี้ยกี่นาที มันช้ามากทุกคน ทุกคนดูดีผีฆ่าแน่เลย เนี่ยทุกคนเรารู้สึกว่ามันช้ามาก เขาบอกว่ามันจะลื่นไหลยังไง เราลืมบอกว่ามันลื่นไหลยังไงก็คือ มันบอกว่าอะไรไม่รู้เกมเมอร์ มันบอกว่า อะไรไม่รู้ที่มันเป็นเกมเมอร์ นั่นแหละเอาฮะเราก็เลยกดกดกดแล้วเขาบอกจะเล่นเกมเร็วขึ้น แล้วก็เลยกดไปเลยจบๆสรุปก็ ไม่เป็นไรทุกคน ชิวๆแล้ว นี่อัปเกรดตัวเลยจ้า อัปเกรดที่นอนเลยจ้า นี่จ้าอัปเกรดประตูด่วนๆจ้า เพื่อนทักมาเยอะมากตอนเนี้ย เพราะว่าเราเติมไฟกับเพื่อนอยู่เมื่อกี้ แล้วก็ คนเนี้ยเนี่ยก็คือเพื่อนเราอีกคนหนึ่งมันฝากคลิปอะไรก็ไม่รู้ น่าจะเห็นกันแล้วเนาะถ้าไม่เห็นก็ดีแล้ว เจ็บพอนี้เนาะแต่พอนี้นึง นี่ โอ้ โอ้คนดูดิอยากซื้อพอดีเลย นี่เราต้องแบบหักบึงประมาณนี้นะ ขออัปเกรดแป๊บ เอาดูของคนอื่นก่อน อู้อันนั้นเขาอัปเกรดแล้ว อู้อันนี้ประตูเขาดีกันเกินนะแก เฮ้ยอันนี้ไม่ตื่นเลย สบายตายแล้วนี่เห็นไหม นี่อันนี้ของเขาเนี่ยอันนี้ของเขาเอง ของเราเองนะ บ้านแตกเลยทุกคนบ้านแตกบ้านแตก เราว่าผีมันต้องไม่รอดละโอ้โห ทุกคน มีดมาจากไหนอ่ะ อ๋อ ผีจงตาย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 จงตาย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  โอ้โหผีไม่ตายอ่ะ เสียดายผีไม่ตาย แต่ว่าถ้าคลิปมันตัดไปเองก็คือ มันพื้นที่มันได้แค่นี้นะทุกคน ไม่ต้องเอะใจว่าเอ๊ะทำไมมันดับเองมันอะไรเองนั่นแหละคือมันชอบเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเราก็ไม่ค่อยรู้อะ เล่นเพลินเล่นเพลิน ทีมฮันเตอร์หลบหนี ทุกคนคือแบบ เรารอดอะไรประมาณนี้เลย ปาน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 า นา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  โอ้โห แกมันก็มาสู้กับเราได้ไงวะ แกดูแกดูแกดู ผีต้องตายเย้ผีตายแล้วทุกคนดู นี่นะ ร้านฮานี่แบดเจอร์โอ้เงินอยู่5 ล้านบาท เฮ้ยแลก skill ด้วยมันให้แลก skill ด้วย มีเหนียวแน่นก็คือรูปพลังงานที่มีเอฟเฟกต์นานขึ้นกล่องอลาดินทองคำได้รับกล่องอลาดินทองคำเอาอันนี้ดิ เอานี้ดิครับกล่องอลาดินทองคำมากฮ่าฮ่าฮ่า ไม่นะทุกคน คลิปก็อาจจะสั้นประมาณนี้แต่ว่า ถ้าอยากให้ยาวกว่านี้ก็น่าจะได้ละมั้งเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะสิ้นสุดตอนไหน เดี๋ยวจะนี้ไปเล่นสัก2เกม2ตาพอ เพราะว่า แบตเราก็ดีอยู่ แล้วก็ทำงานไป ตานานานา นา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  ทำไมของเขาไวจังเลยอะแก ของเราแบบอึดอัดอึดอัดมาก เฮ้ย ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ ให้ทุกคนเราชอบเจ้าปัง เจ้าปัง มันคูดาวด้วยทุกคนเราจะรอดไหมเนี่ย เนี่ยคูดาวเสร็จแล้ว อยู่ไหนกันนะ อยู่ใสกันจ้าอยู่ใสอ้าอยู่นู่นเหรอจ้า โอ้ย เราก็จะเป็นคนง่ายๆ อะไรอะ Dream Hunter อยู่ไหนอะ ตอนนี้มองไม่เห็นเลยเฮ้ย เฮ้ย แกมาทางฉันแน่เลย อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไปแล้วไป ฉันกบยาวจัดเลย คนก็จะแบบ จิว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 อะไรประมาณเนี้ย ก็คือเราชิวมากตอนนี้ เฮ้ย โหชิวสุดเลย Dream Hunter ไปเลเวล4ตัวเราก็เป็นเวลเราตัวเราเป็นเวล5แล้วมั้ง ไม่แน่ใจเลย อุ้ยตายแล้วแก มันเล็งหาฉัน แก ฉันตายแน่ ไอ้แกตายแน่ๆโอ้โหตาย แกเราตายอ่ะ แก ฉันตาย ฉันตายอ่ะ อ๋อฉันว่ามันอันนี้ใหม่หมดเลยดิ เฮ้ยเสียดายจุง สตาร์เก็บครบแล้วอ่ะ โอ้โอ้ โอ้ยแกโอ้ยโอ้ย เอาอันนี้ดิรออะไรอ่ะ แกมันเอาของฉันไปแล้ว เราไม่รู้ทุกคนว่าทุกคนจะเห็นแชทที่เราคุยกับน้องเราหรือเปล่าไม่ใช่น้องแท้นะ น้องที่เป็นเพื่อนบ้านน่ะ เหมืองเล็กพลอู้ แต่ถ้าเห็นก็ อันนี้นะ นี่อัปเกรดไปเลยจุกๆ ตัวไอจานดา เอวเอไอติสตา จาระอูยาดา ไอโอเดไอโอเดอิซึงกอราไอโอไอเอเตโตรา มั่วนะมันไม่ต้องสนใจละมั่ว In the party ka istra in Kasta aoi aoi angosora you know โอ้ทุกคนนู้ แล้วมีของดีเต็มไปหมดเลย Istado aoi aoi anjodora aoi aoi anjodora. ฮะทุกคนมีกบวิ่งไล่เลย กบกบกบไปกบกบ กบกบทุกคนกบกบ คิดดูกบกบดีกบกบอะเอ้ยฉันขอไปที่ตัวเองก่อน แต่เมื่อกี้ฉันเห็นกบกบอยู่นะ อ้าว ทุกคนเรารอดแล้ว วู้ฮู้ เรารอด เรารอด ก็เล่นไปสามตาไหม เออ รอดสอง เอ้ย สี่ตาสิปะ โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อย แต่ก็ขอให้ดูอย่างมีความสุขนะคะทุกคน บ๊ายบาย อยากให้กดติดตาม แค่นี้ก็พอ กดไลค์ก็ได้ กดไลค์ กดแชร์ประมาณนี้ก็ได้อะ ไป ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย